สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มันฝรั่งเอาคำที่มีตำนานครับมานำเสนอ ไม่ต้องแปลนะครับว่าตำนานคืออะไรก็หมายถึงคำที่มีเบื้องหน้าเบื้องหลังที่น่าสนใจพอสมควรครับท่านผู้ชมมาติดตามเลยดีกว่าครับว่าผมจะนำเสนอคำว่าอะไรครับ ท่านผู้ชมครับคำที่จะนำเสนอในวันนี้นะฮะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับยาแก้หวัด ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับปั๊มน้ำมันตามต่างจังหวัดนะครับ หลายคนผ่านไป ชื่อนี้เลยครับ แต่ว่าผมไม่ได้มาโฆษณาให้ปั๊มไหนทั้งสิ้นนะครับ มาติดตามคำนี้ครับคำนี้ก็คือคำว่า Jiffy นะครับ ผมเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนิดหนึ่งนะครับ เล่าให้ท่านฟังนะครับว่าพอดีมาทราบคำนี้เนี่ยจากการที่ผมเองก็เป็นคอหนังฮอลลีวูดอยู่พอสมควร แล้วบางทีบางเรื่องเนี่ยมันเหมาะกับการที่เอาไปให้เด็กในชั้นเรียนได้ดูพอสมควรนะครับ จะได้เข้าใจความหมายบางเรื่องบางราว ไม่ได้เกี่ยวกับความบันเทิงครับ คำที่ว่านี่คือคำว่า Jiffy นะครับไม่ได้ใช่คำว่าไม่เกี่ยวอะไรกับคำว่า Tiffy นะฮะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับปั๊ม Jiffy นะฮะอันนี้โฆษณาให้นิดนึง มาดูความหมายที่ผมพบในรูปประโยคในภาพยนตร์เรื่องนั้นครับ I'll be back in a jiffy นะครับ ฟังดูแล้วเนี่ยฟังดูก็เอ๊ะ jiffy มันน่าจะแปลว่าอะไรนะฮะความหมายก็แปลได้ง่ายๆ ว่าตำนานของเขาเนี่ยมันมาจากคำว่า thief can นะฮะหมายถึงโจรหรือบรรดามหาโจรทั้งหลายนะฮะเวลาฉกฉวยของต่างๆเนี่ยทำได้รวดเร็วปานสายฟ้าแลบ เพราะนั้น jiffy เนี่ยนะครับมีความหมายมาจาก thief can ท่านผู้ชมคงเข้าใจแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นความหมายของ Jiffy ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับหวัด ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับน้ำมันนะฮะเป็นความหมายหมายถึงว่าผมจะกลับมาอย่างเร็วๆในเร็ววันนี้ I come back in a jiffy สวัสดีครับ